วันนี้พี่เอกจะออกไปตามหาเพื่อนไก่แล้วก็เพื่อนวัวนะพี่ฝน
จะไปตามหาคุณวัวกับคุณไก่ได้เลยที่บ้านเราจะได้มีเพื่อนเยอะๆ
ถูกต้องเลย แล้วหลังจากนั้นคลิปต่อไปพี่เอกก็จะทำขนมเค้ก
ขนมเค้กเหรอ
ถูกต้องถูกต้อง นี่ไข่ไก่ที่พี่เอกเก็บได้มาละ
ไหนอะ
เขาว่าถ้าเคลี้ยงขึ้นฟ้าแล้วจะได้ไก่นะ
ฮะ
ไม่ได้อ่ะ
หล่นลงมาหมดเลย
ทำไงดี
แล้วโยนขึ้นไปทำไมอะ
มีคนเคยบอกเอาไว้ว่าให้โยนขึ้นฟ้าแล้วจะมีคุณไก่หล่นลงมา
ไม่มีจะมีได้ยังไงอะ
สงสัยพี่เอกจะโดนหลอกซะแล้ว
ทำไงดีล่ะทีเนี้ยน่าเสียดายจังเลย
ถ้าอย่างนั้นเราก็ พี่เอกก็จะเอาเมล็ดพืชนี่ ไปพาคุณไก่กลับมาที่บ้านนะพี่ฝนนะ
พาคุณไก่กลับบ้านเหรอ
ใช่ ต้องการคุณไก่แค่2โต ไปเร็วเข้า
พี่ฝนจำได้ว่าคุณไก่ก็น่าจะอยู่บริเวณนู้นเลยป่าทางใต้
ถูกต้องนะ เพราะว่าเขาจะอยู่ในป่าโปร่งที่เป็นป่าสีเขียวนะ นี่คุณหมู ต้องข้ามทุ่งหญ้านี้ไปพี่ฝน
เจอยังอ่ะ
กำลังไปใจเย็นๆ ตรงนี้รู้สึกว่าจะมี นี่ไง มีหน้าผาอยู่ด้วยนะ
พี่ฝนคิดว่าคุณไก่อยู่แถวนี้แน่นอนแหละ
ช่วยกันดูเร็วเข้า
เหงา
ปุ๊กปิ๊กไปไหนกันเนี่ย
ลอล่าก็มานะ
ลอล่ามาแล้วแล้วปุ๊กปิ๊กไปไหน นั่นไงคุณวัว
นะพี่ฝนเจอคุณวัวแล้วดีใจจังเลย
พี่ฝนเอาฟางข้าวมาด้วยได้เปล่า
คุณไก่ก็เจอแล้ว
พี่เอกเจอคุณไก่2คนเลย
ดีจังดีจังดีจังถ้าอย่างนั้นเราพากลับบ้านกันดีกว่า
ค่อยๆพากลับไปจะเดินเร็วไม่ได้นะ ต้องรอเขาเดินก่อนนะ
มาทางนี้แล้วค่ะเดี๋ยวพี่ฝนจะพากลับบ้านนะไปอยู่บ้านเดียวกันรับรองได้เลยว่ามีอาหารเยอะแยะแน่นอนแหละ
เราต้องไปทางนี้เพราะว่าถ้าเราเดินไปตรงนั้นนะมันจะมีลาวาอยู่ต้องระวังเขาด้วย
ใช่มีลาวาระวังหล่น
ไปทางไหนดีนะ ทางนี้ดีกว่าพี่ฝนเร็วเข้า เจอคุณวัวแค่คนเดียวเองเหรอ
มาแล้วค่ะคุณไก่ตามเรามาคุณวัวตามเรามา
นี่ทำอะไรกันอยู่นะทุกคน
คือว่าตอนนี้ฉันจะพาเพื่อนกลับบ้านนะปุ๊กปิ๊ก
ใช่ พวกเรากำลังจะพาคุณวัวกับคุณไก่กลับไปที่บ้านเราอะนะ
ใช่แล้วที่สำคัญนะพอเราพาคุณวัวกับคุณไก่ไปได้เรียบร้อยแล้วนะเราก็จะมีขนมเค้ก
ก็ดีนะมีขนมเค้กกินน่ะ
แต่ตอนนี้เราจะต้องพาเขากลับบ้านก่อน
พี่ฝ
ภารกิจ
นลงไปข้างล่างดิ
สำคัญในวันนี้ คือพากลับบ้าน
ก็ใช่อะนะ เดินระวังระวังหล่นลงไปด้วยนะ
ใช่เดินระวังหล่น
จะหล่นแล้ว
ไม่หล่นไม่หล่น
เกือบไปแล้วนะเมื่อกี้เนี่ย
ไม่หล่นไม่หล่นเดี๋ยวพาเดินอ้อม
มา เอาพี่เอกเจอคุณไก่อีก1คนแล้วเป็น3คนเลย ตามมาทางนี้เลยทุกคน
พวกบิ๊กตามมาแล้วเข้า
ฉันมาอยู่แล้ว
นี่ไงเพื่อนเรามาเต็มเลยมีคุณแกะด้วยนะ
แล้วคุณวัวเมื่อกี้นี่เขาไปไหนแล้วล่ะ
เขาเดินตามไม่ทัน
พี่ฝนต้องพาคุณวัวมา2คนนะ
แต่ว่าตอนนี้เราเจอแค่หนึ่งคนเองเพราะฉะนั้นเราพากลับมาบ้านก่อน
พี่เอกได้คุณไก่มา3คนเลยอย่างนี้สบายเลยเนี่ย
ใช่คราวนี้เราก็จะมีขนมเค้กแสนอร่อยกิน
ว่าแต่ว่าต้องใช้อะไรมั่งนะ ใช้นมใช้ไข่แล้วก็ใช้น้ำตาลใช่หรือเปล่า
น้ำตาลก็ทำมาจากอะไรนะ
จากอ้อยที่เราปลูกว่าไงเต็มไปหมดเลยนั่นน่ะ
ดีจังดีจังคราวนี้มีขนมแล้ว
ก็ดีนะ มานี่เร็วทุกคน
รอด้วยนะแป๊บหนึ่งคุณวัวไม่ยอมมา
แล้วพี่ฝนไม่พาคุณวัวมาเลยล่ะ
คุณวัวเขาเดินช้า
ขึ้นไปทำอะไรข้างบนนั่นน่ะ
คุณวัวเขาเดินช้าไง
พี่ฝนอยู่ข้างบนเลยเหรอ
ใช่ต้องค่อยๆพามา
อ้าวคุณไก่หาย อ๋ออยู่นี่อยู่นี่
เพราะฉะนั้นตอนนี้พี่เอกน่าจะต้องสร้างที่อยู่ให้กับเขา
แล้วจะเอาคุณไก่ที่เหลือไปไว้ที่ไหนอ่ะ
ให้เขาอยู่ด้วยกันไง
เข้าใจแล้ว ถ้าอย่างนั้นพี่เอกจะพาคุณไก่ไปไว้ในบ้านเราก่อนนะ
ไปไว้ในบ้านได้เลย
นี่พอเข้ามาข้างในเรียบร้อยพี่เอกก็จะปิดประตูแบบนี้
ใช่พาเข้ามาอยู่ข้างในบ้านก่อน
พอคุณไก่เข้ามาแล้ว เราก็จะออกไปปุ๊กปิ๊ก ฝากดูแลคุณไก่ด้วยนะ
หลังจากนี้เราก็จะมีคุณไก่กับคุณวัวมาเป็นเพื่อนแล้วเราก็จะสามารถทำขนมเค้ก
อ้าวมีออกมา1คนนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เข้ามาก่อน
เข้ามาก่อนนะคะ
แล้วปุ๊กปิ๊กไปไหนแล้วอ่ะ
ปุ๊กปิ๊กอยู่แถวนี้แหละ
ฉันอยู่ข้างนอกแล้ว ก่อนอื่นจะต้องเอารั้วมาก่อนนะ
ต้องสร้างรั้วก่อน
รั้วพี่เอกมีอยู่เท่านี้เอง
มีเท่าไหร่อ่ะ
ไม่พอแล้วล่ะ
ไม่พอทำไงดีล่ะเขาเนี่ย
เดี๋ยวขอดูในนี้ก่อน นี่ไงพอ มีอีกต้อง64ก้อนเลยนะ
ตกลงพอใช่ป่ะ
พอ คุณไก่ครับ ออกมาก่อน ไปไหนซะแล้วคุณไก่ คุณไก่ครับ
ตอนนี้พี่ฝนกำลังพาคุณวัวกลับมา
งั้นพี่เอกจะเริ่มสร้างรั้วตรงนี้ก่อนนะ อ้าว ทำไมวางผิดไปซะแล้วรั้ว จากนั้นพี่เอกก็ขยับมาตรงนี้ แล้วก็วางตรงนี้ลงไปด้วย
วางอะไรลงไปวางรั่วเหรอ
วางรั้วลงไปแบบนี้ แล้วเดี๋ยวตรงนี้จะทำประตู
มีประตูแล้วนี่คุณวัวมาแล้ว
ยังอันนี้เป็นของคุณไก่เขา แล้วพี่เอกจะต้องไปสร้างประตูขึ้นมาก่อน
นี่เป็นบ้านคุณไก่เหรอ
ประตูเปิดปิดจะต้องใช้ไม้สติ๊ก 1 2 3 4 ท่อน แล้วก็ไม้ธรรมดาอีก2ท่อน
ประตูเปิดปิดอัตโนมัติ
ไม่อัตโนมัติ อัตโนมือ
เราจะต้องเปิดปิดเองเหรอ
ไม้หมดแล้วเหรอเนี่ย
ทำไงล่ะคราวนี้ไม้หมดแล้ว
ยังเหลืออยู่นิดหน่อย แต่ว่าไม่พอแล้วล่ะ หมดตรงนี้น่าจะต้องกลับไปหาไม้จากแหล่งเดิมซะแล้ว แล้วก็วางลงไปแบบนี้ทุกคน
ได้มาแล้วเพื่อนเรา
จากนั้นก็วางตรงกลางได้ประตูแล้วจ้า
นี่ไงวิธีทำประตูอย่างง่าย
แล้วเราก็จะโอ้โห มาทำไมกันเยอะแยะเนี่ย
เพียบเลยคราวนี้
เปิดไว้ก่อนแล้วก็ คุณไก่หายไปแล้ว
คุณไก่อยู่ในบ้าน
คุณไก่ครับคุณไก่
คุณไก่คะกุ๊ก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 
คุณไก่ไปไหนแล้ว พี่ฝนเห็นคุณไก่หรือเปล่า
อยู่ในบ้านเปล่า
ไม่มีแล้วเมื่อกี้เพจก็อยู่ในบ้านไม่เจอแล้วอ่ะ
นั่นไงเยอะแยะเลยคุณไก่อยู่ในบ้าน
อยู่นี่อยู่แค่หนึ่งคนนะที่เหลือเขาออกไปแล้วอ่ะ
เขาไปสำรวจบริเวณบ้านน่ะ
งั้นพาคุณไก่หนึ่งคนเนี่ยเข้าไปในนี้ก่อน หรือว่าอยู่แถวนี้หรือเปล่าเนี่ยพี่ฝน
อยู่ไม่ไกลไม่ไกลหรอก
ไม่ไกลไม่ไกลแล้วอยู่ตรงไหนกันล่ะ
คุณไก่คะกุ๊ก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 อยู่ไหนกันคะ
นั่นน่ะสิเขาหายไปไหนแล้วเนี่ย งั้นพาคนนี้เขาเข้าไปในนี้ก่อนดีกว่า
สำเร็จแล้ว
รออยู่ในนี้ก่อนนะครับ นี่ดึงมาทางนี้ก่อน แล้วพี่เอกก็จะออกไปตามที่เหลือมา
ปิดปากประตู
จำได้นะว่าพามา3คนนะอุ๊ยหล่นลงมา
เห็นไงบ้างบาดเจ็บหรือเปล่า
อยู่นี่ที่เอง
นี่ไงเจอแล้ว
อ๋อเขาอยู่ในต้นไม้แล้วเขาก็กระโดดลงมาเมื่อกี้ที่พี่เอกเดินข้ามอ่ะ
เหมียว เหมียว พวกพี่ลอล่าพูดว่าไงอ่ะ
ลอล่าบอกว่าทำคอกให้คุณวัวได้แล้วนะ
บ้านให้คุณวัวอย่างนั้นเหรอ
เดี๋ยวพี่เอกไปจัดการให้นะ
นั่นคุณไก่มีเพื่อนออกมาอีกหนึ่งแล้ว
ฮะลูกไก่ลูกเจี๊ยบตัวเล็กๆแล้วจะทำคอกให้คุณวัวตรงไหนอ่ะ
น่ารักจังแหละ เราอาจจะต้องลงไปด้านล่างหรือเปล่าเพราะว่าตรงนี้เต็มแล้ว
ทำไว้ข้างๆคุณแกะดีกว่านะทุกคน
ใช่เพราะว่าเขากินหญ้าเหมือนกันเราจะได้ มีป้อนอาหารแบบเดียวกัน
ตรงนี้พื้นที่ค่อนข้างจะกว้างเพราะงั้นพี่เอกจะทำแบบนี้แล้วกัน ล็อกนี้ ล็อกนี้นี่วางแบบนี้ตรงนั้นไม่ได้ เอาละอาจจะไม่เป็นสี่เหลี่ยมเป๊ะๆนะ
ไม่เป็นไรเพราะว่าตอนนี้อุปกรณ์ข้าวของมีน้อย
มีเท่าที่จำเป็นก็ใช้ให้จำกัดแบบนี้ไปแล้วกัน พี่ฝน หลบหน่อยหลบหน่อย
นี่ไงมาแล้วมาแล้ว
หลบหน่อยหลบหน่อยพาคุณวัวเข้าไปตรงกลางนู่นตรงกลาง
ฮะ ทำไมอ่ะ
พี่เอกจะได้วางไอ้นี่ไงเขาเรียกว่าวางรั้วเนี่ยออกมาได้
อ๋อนี่ไงพี่ฝนพามาแล้ว
นั่นแหละอยู่แถวนั้นไว้ก่อนนะ
ดูท่าทางคุณวัวเขาน่าจะหิวแล้วละพวกเรา
มันมืดแล้วไงต้องรีบทำให้เรียบร้อยเขาจะได้มีที่อยู่
ใช่เขาจะได้นอนหลับพักผ่อนด้วยนะ
พี่ฝนเดินไปเดินมาทำไมพี่เอกวางเนี่ยรั้วไม่ถนัดอ่ะ
ก็คุณวัวเขาเดินตามน่ะ
ข้างหน้าฉันมองเห็นซอมบี้ด้วย
ไหนอ่ะ
ฉันเดินไปดูก่อนนะทุกคนไม่ต้องกลัว
แบบนี้เราจะต้องจัดการแล้ว
พี่ฝนเข้าไปอยู่ข้างในเลยเดี๋ยวพี่เอกจะปิดทางแล้ว
จะปิดทางแล้วนะ
ใช่ๆแล้วเดี๋ยวพี่เอกทำประตูแล้วมาเปิดให้
เอาปิดทางได้เลย
เข้าไปหมดเลยลอล่าก็เข้าไปด้วยเหรอเนี่ย
เหมียว
ตรงนี้พี่เอกจะทำเป็นประตูนะ
ลอล่าว่าไงพวกปิ๊ก
ลอล่าบอกว่าตอนนี้คุณวัวมีที่อยู่แล้วนะ
มีที่อยู่แล้วสามารถเลยได้พวกเรา
ไปทำประตูก่อนทุกคน
เหลือประตูอัตโนมัติ
รอแป๊บหนึ่งนะพี่ฝนนะ
ไม่เป็นไรพี่ฝนอยู่เป็นเพื่อนคุณวัวกับคุณไก่คุณแกะก่อน
ไม่มี ไม่มีไม้สติ๊กเหลือเลย งั้นพี่เอกก็จะต้องทำไม้สติ๊กขึ้นมาใหม่จากไม้ที่มีอยู่ ซึ่งกำลังจะหมดแล้ว
จะหมดแล้วเหรอ
เหลืออยู่แค่ไม่กี่ท่อนเท่านั้นเองไม้
แย่จังเลยทำไงดีทีนี้
เดี๋ยวคราวหน้าพี่เอกจะไปที่ตรงนู้นน่ะ ที่เราไปจัดการคุณโจรไว้แล้วก็เอาไม้ตรงนั้นมาใช้
เอาล่ะตอนนี้คุณวัวเข้ามาอยู่ในบ้านเรียบร้อย
แล้วก็วางรั้วลงไป
นี่เดี๋ยวพี่ฝนจะป้อนอาหารคุณวัวแล้วนะ
ได้เลยพี่ฝน
เอาลืมไปป้อนไปแล้ว
อ้าว งั้นก็ไปนอนกันก่อนดีกว่า
<laughs> ลืมไปเมื่อกี้คุณวัวก็หิวก็เลยป้อนไปแล้ว
ถ้าอย่างนั้นเราไปนอนกันดีกว่านะ แล้วพรุ่งนี้ค่อยมาจัดการเรื่องในฟาร์มกันนะ
ได้เลยได้เลยนี่คุณไก่เขาก็มีแล้วมีไข่ออกมาแล้วดีจัง
มีไข่แล้วก็มีลูกเจี๊ยบตัวเล็กน่ารัก เอาให้ลูกเจี๊ยบกินดีกว่า นี่
ป้อนอาหารก่อนป้อนอาหาร
เขายังไม่โตวันนี้สินะ
เขาน่าจะโตพรุ่งนี้
ถ้าอย่างนั้นเราก็นอนหลับฝันดีนะทุกคน
นอนหลับฝันดี
ตรงนี้ก่อนจะไปนอนพี่เอกขอเคลียร์ตรงนี้ก่อนพี่ฝน
ราตรีสวัสดิ์
น้ำผึ้งเต็มรังแล้วตอนนี้กำลังหยดลงมาบนพื้นเปื้อนเต็มไปหมดเลยน่าเสียดาย
มีน้ำผึ้งแล้วเหรอ
ใช่ๆถ้ามีน้ำผึ้งแล้วพี่เอกก็จะต้องทำสิ่งนี้ขึ้นมา เขาเรียกว่า
ที่เก็บ
ไม่ใช่ที่เก็บ เราจะต้องทำกองไฟไปวางข้างล่างรังผึ้งของเราน่ะ
ทำไมอ่ะ
ถ้าเราวางอย่างนั้นแล้วคุณผึ้งก็จะไม่โกรธออกมาทำร้ายเรา เราสามารถจะตัดน้ำผึ้งออกมาใช้ได้นะ
อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
เป็นอุปกรณ์เฉพาะใน Minecraft เท่านั้นนะ นี่มีสติ๊กแล้วพี่เอกก็จะสามารถทำกองไฟขึ้นมาได้แบบนี้ทุกคน โอ้ ของหายไปเกือบหมดเลยหลบหน่อย ทำไงดีเนี่ย
ดีจังเลยดีจังเลยตอนนี้เราจะมีน้ำผึ้งกินแล้ว
ก็ดีนั่นแหละนะ แต่ว่าไม้ของพี่เอกเนี่ยเหลือไม่กี่ชิ้นแล้วเองอะ
แต่ว่า
ทำไงดีอะ
ไม้หายไปหมดแล้วเพราะเราต้องใช้เยอะ
เราต้องใช้ไม้อะ ไม่คิดว่าการเอาชีวิตรอดโดยไม่ตัดไม้มันจะยากขนาดนี้
เอามีดอกไม้สีชมพูแบบนี้ทำเตียงสีชมพูได้ป่ะ
จะทำเตียงสีชมพูเหรอ
ใช่อยากได้เตียงสีชมพู
เดี๋ยวหาวิธีการให้นะ ก่อนอื่นก็จะต้องวางตำแหน่งใต้บล็อกนี้ประมาณ2บล็อก ก็จะต่อลงไปแบบนี้ แล้วก็วางแบบนี้ จากนั้นก็ทุบนี่ออก แล้วพี่เอกก็จะเอา เขาเรียกว่าคบเพลิงนะมาวาง
วางเขาเพลิงเหรอ
ไม่ใช่คบเพลิงดิ มันจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ
ไม่รู้
แคมป์ไฟ แคมป์ไฟวางลงไป
อ่ะแคมไฟแคมไฟ
วางไปแบบนี้
สำเร็จไหม
แล้วคราวนี้ก็ตัดได้แล้ว
ตัดได้แล้ว
แล้วก็ขยายรังต่อได้ด้วย นี่
ว้าวดีจังดีจังมีน้ำผึ้งกินแล้วอ๋อแย่แล้วแย่แล้วแย่แล้วแย่มากเลย
อ้าว มาไงอ่ะ
มาตอนไหนไม่รู้
ฉันก็บอกแล้วว่าฉันเห็นตั้งแต่เมื่อกี้แล้วอ่ะ
เดี๋ยวฉันจัดการให้พวกพี่
พี่ฝนแย่แล้ว แปลงดอกไม้พี่ฝนอ่ะ
เอาไม่เป็นไรเดี๋ยวปลูกใหม่
จะปลูกใหม่เหรอ
ใช่เดี๋ยวปลูกใหม่ออกมานี่ก่อนเลยคุณซอมบี้
นี่พี่เอกจัดการซอมบี้ให้แล้วข้างหลังมา เดี๋ยวพี่เอกจัดการให้เองตรงเนี้ย นี่แน่
ทำไมมาเยอะจังอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน ชาวบ้านวิ่งหนีกันใหญ่เลย นี่นี่
เราต้องช่วยชาวบ้านก่อน
นี่นี่ นี่ เป็นไงบ้างพี่เอก เรียบร้อยแล้ว แล้วคราวนี้เราก็ไปนอนพักกันก่อน
ใช่ ตอนนี้ดูเหมือนว่าจะมี monster อย่างเยอะเลย
ในที่สุดเราก็มีฟาร์มคุณวัวแล้วก็ฟาร์มคุณไก่เรามีครบหมดแล้ว
คราวหน้าเราจะได้ทำขนมเค้กแสนอร่อย
ถูกต้องคราวหน้าเราจะมาทำขนมเค้กแสนอร่อยกันนะทุกคนนะ